สวัสดีครับ ขออนุญาตนำเสนอ Toyota Corolla นะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องหัวฉีดกระจกไฟฟ้า มีเล่มชุดโอนให้ครบนะครับ ภาษีปี 67 รถบ้านมือเดียวนะครับ เจ้าของเป็นข้าราชการ ค่อนข้างน่าใช้นะครับ สีเดิมบางนะฮะ ท่านท้าย ฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวเราดูภายในกัน ค่อนข้างเอี่ยมเลยนะครับ คลีน ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ด้านหน้า เจ้าของดูแลดีนะครับ สตาร์ทเครื่อง ติดง่ายนะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียง Pioneer นะครับ ใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้านะครับ กดขึ้นลงได้ปกติ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณนี้ ภายในสะอาดนะครับ สนใจก็ดูรถได้ในเมืองพิษณุโลกนะครับ หรือกดโทรได้เลย 0909568036 มีบริการจัดส่งนะครับ คิดตามระยะทาง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ